ชวินเก็บบรรยากาศสวนเงาะมาฝากนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนาะเงาะกำลังสุกนะครับ หลายๆเลยเยอะมากนะครับ แต่ชวินบอกเก็บของเปิ้นหรอกนะครับ เพราะว่าเปิ้นก็ทำมาหากินเนาะ วันก่อนก็หันเปิ้นมาใส่ปุ๋ยอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าราคามันจะไม่ค่อยดีเนาะกิโล10 บาท15 บาท20 บาทนี่นะครับ แต่เปิ้นก็ทำมาเนาะจ้างแต่งกิ่ง จ้างใส่ปุ๋ยจ้างเอาหญ้าตัดหญ้านะครับ ทุกคนต่างทำมาหากินเนาะ นะครับ ชวินบอกเก็บของเปิ้นนะครับ เปิ้นว่าใครอยากก็เก็บกินต่อนะครับ แต่บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าบ้านชวินก็มีนะครับ บ้านชวินมีสองต้นกันเนาะ ก็ตกหล่นเฮเบอร์ให้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศสวนเงาะ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ชวินด้วยนะครับเนาะ ช่องน้อยๆนะครับ กำลังจะเจริญเติบโตนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชวินด้วยนะครับเนอ ชวินยองเนอครับ เช่นเคยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าเนาะชวินนำมาฝากตะกี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใจกวางเลยนะครับ สำหรับคลิปใจกวางคลิปนี้นะครับ เริ่มก่อนแรกกันเลยเนาะท่านผู้ชม ห้อยไว้ตรงนี้นะครับ เอาลงมา หันก็กวางแม่ดินอยู่ไหนหัน <laughs> สักโตนะครับท่านผู้ชม ก้อนที่สองต่อไปเลยนะครับ อยู่ปื้นเก้าปอนี่นะครับท่านผู้ชม ลุ่นกันลุ่นกัน มีกอ กวางอีอูดก็กวางหยัง กวางงี้ครับท่านผู้ชม เซตมันให้แล้ว กี่โต สองโต สามโตครับ อีหลุ่มแหม ตัวนี้ถ้าจ๋ำเสร็จตัวเนาะ มันคงจะบ่สวิงกิ้งกั๋นก้า <laughs> ชวินเก็บตัวนี้ไปก่อน กว่างกี้นี่ก็เก็บไปอยู่ครับ เอาไปหื้อเปิ้นๆ โคแกมเหล้า เอาไปนี่เนาะ เดี๋ยวแขวนไว้ตี้เก่านะครับ ก้อนตี้สามต่อไปเลยนะครับ มืดหน่อยนะท่านผู้ชม อยู่ปื้นเขาสัก โอ้ โอ้ย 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 หนัก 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 มีก่อ สักโต ก็อยู่ปื้นนี่ อ๋อ อีอูฐครับ หนึ่งโต นี่ อีนี่เก็บไว้อยู่ บริสุทธิ์ผุดผ่องครับ จะอี้ นี่ครับ แยกไว้ตี้นึ่งใส่นี่เนาะ นี่นะครับ ก้อนต่อไปเลยนะครับ ชวินใส่ไม้เดิมเนาะ ใจ๋แล้วชวินก็แขวนไว้ตี้เดิมนะครับ สอยลงมา ดำๆ คือหยัง เปิกก๋วยก็บ่หยัง ก้อนนี้ สักโตท่านผู้ชม ไม่มี เดี๋ยวแขวนไว้ตี้เดิมนะครับ ต่อกันไปเลยนะครับ เอาลงมา หันดิ้นครับ กว่างนี้ กับกว่างแม่อูฐ เซตกั๋นเหมือนเดิม แต่ชวินก็ยังจะเก็บไว้อยู่ มีในเห อีหลุ่ม มุดไปแล้ว นี่ อีหลุ่มก๋านะครับ ถึงจะได้ก็เอาไปป่อยอยู่ดี เก็บไว้แป๊บนึงนะครับ ผ่อก้อนนี้เหรอ จะได้กวางใหญ่ก่อ โอ้ เจ้าวาว ไม่ติดครับท่านผู้ชม บ่มี ก้อนต่อไปเลยครับ ชวินจะใส่เลงกันไปเดี๋ยวเนาะ ย้ายต้นสักเข้าไปในปู้นนะครับ ข้างๆ สวนเงาะ สวนเงาะนี่เข้าไปแต่ก็บ่ได้ เพราะมันกิ่งมันติดกันเนาะ ปลายกิ่งมันติดกันแล้วก็มีตี้ตั้งนะครับ อาศัยตี้ว่ามันเป็นผลไม้ มันอาจจะมาติดข้างๆ นี่ก็ได้อี้นะครับ บ่ได้ ลุ้นกันครับ หันดินแล้ว กว่างบ่สัง กว่างงิครับท่านผู้ชม ตัวดำเมี่ยมเลย นิ่มๆ กะ จะถ่ายรูปได้ก่อ <laughs> โอเค เก็บไว้ ตัวเดียว ตัวเดียวก็ยังดี เข้าสู่อันต่อไปนะครับ ก้อนต่อไปเนาะ บ้านชวินเขาฮ้อง ก้อนตั้งกว่างกับก้อนจนกว่าง คนละอย่างนะครับ แต่ฮ้องก้อนเหมือนกัน หันดำๆ เขาโง่งก่อ อีหลุ่มกะ กว่างงิครับท่านผู้ชม ตัวดำเลย เก็บไว้ ทรงสวยนะครับ แต่ตัวน้อยไปหน่อย เอาไปเป็นปอพันธุ์ก็ได้อยู่นะ ปีหน้ามันอาจจะใหญ่ อาจจะพัฒนาสายพันธุ์ของตัวเก่าขึ้นมาได้ เก็บไว้ก่อนเนาะ ยาวๆ กันไปนะครับ ต่อไปเลยนะครับ กว่างโหลงยังบ่ได้กำแล้ววันนี้ พอที่ท่าจะมี มันดิ้นให้กำแล้ว นั่น แม่นแต๊ ปื้นนี่เหรอ อ๋อ มีอยู่ท่านผู้ชม กว่างน้อยครับ โตก็จะประมาณเนี้ยเนาะ โอเค เก็บไว้ ตัวเดียว เช่นเดิมนะครับ ก่อนสุดท้าย ท้ายสุดซอย วันนี้เปลี่ยนมุมมาห้อยตรงนี้นะครับ มืดหน่อยเน้อท่านผู้ชม เอาลงมา มันดำคุมมุมกันแล้ว ไม่มีสักโต เดี๋ยวสรุปผลงานของชวินนะครับ ว่าจะได้กี่โตเนาะ แต่น่าจะบ่ได้นักนะครับ 10 โตอาจจะบ่ถึงเนาะ สรุปผลงานของชวินเช้านี้นะครับ กับคลิปไจ้กว่างนะครับ วันนี้ได้กว่างงี้นักนะครับท่านผู้ชม หกเจ็ดโตเนาะ กว่างใหญ่บ่ออกเลยนะครับ กว่างโซ้งบ่ออกเลย น่าจะเป็นแหมสักพักหนึ่งนะครับ กว่ากว่างใหญ่มันจะออกเนาะ ตัวแม่วันนี้ชวินได้สี่โตนะครับ เดี๋ยวตัวแม่นี้ชวินจะนำไปใส่ไว้ในถังที่ชวินแยกไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะหากว่างตัวงามๆมาเป็นป้อพันธุ์เนาะ แล้วก็ชวินจะนำมาปล่อยเหมือนเดิมนะครับ เพื่อปีหน้าเราจะได้มีคลิปตั้งกว่างให้นะครับ อันนี้ก็เป็นผลผลิตจากปีแล้วนะครับ เพราะว่าปีแล้วชวินก็ปล่อยไว้ ท่านผู้ชมที่เป็น FC เก่า ที่ติดตามชวินตั้งแต่เริ่มแรกนี้ อาจจะฮู้นะครับ สำหรับ FC ใหม่ที่เขาเข้ามาใหม่ ก็ขอทำความเข้าใจไว้ตวยนะครับ ว่ามันเป็นการทำมาหากิน หาอยู่หากินเนาะ มันเป็นคอนเทนต์นะครับ ซึ่งทุกคนที่ทำ YouTube จะต้องเข้าใจนะครับ บรรยากาศสวนเงาะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้ชวินตวยนะครับเน้อ ชวินยองครับผม ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ สำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ ขอหื้อผ่านกฎเร็วๆ เน้อ มีผู้ติดตามนักๆ มียอดชั่วโมงหื้อครบนะครับ จะได้เป็นกูเป็นกีมชวินไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ